เรื่องฝุ่นควันเนี่ยนะครับ เป็นปัญหาที่เราเจออยู่ทุกวันเลยใช่ไหมครับ แต่ใครจะไปคิดล่ะครับว่าเรื่องใกล้ตัวแบบนี้ จะกลายเป็นสมรภูมิทางการเมืองที่แบบดุเดือดสุดๆ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่า สงครามฝุ่นที่พรรคเพื่อไทยประกาศเนี่ยเขามีแผนจะทวงคืนอากาศสะอาดให้เราเราท่านๆได้ยังไง ลองนึกภาพตามนะครับ แค่การออกไปวิ่งจ็อกกิ้งตอนเช้าเนี่ยนะ จะเปลี่ยนคุณภาพอากาศของทั้งประเทศได้เลยเหรอ ฟังดูอาจจะแบบไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับ แต่จะบอกว่าจุดเริ่มต้นของแผนใหญ่ทั้งหมดนี้เนี่ย มันมาจากการวิ่งในสวนสาธารณะ ใจกลางกรุงเทพนี่แหละครับ เป็นเรื่องราวที่เชื่อมโยงกิจกรรมที่ดูเหมือนจะเล็กน้อยมากๆ เข้ากับวิกฤตระดับชาติเลยทีเดียว เอาละครับ นี่คือ หก ประเด็นหลักที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ มีตั้งแต่เรื่องการวิ่งเพื่ออากาศสะอาด ราคาที่เราต้องจ่ายให้ฝุ่นพิษมันแพงแค่ไหน การปฏิวัติเมือง กฎหมายใหม่ การออกแบบกรุงเทพใหม่เพื่อสุขภาพ และสุดท้ายเราจะไปดูกันที่ถนนสายการเมืองข้างหน้าครับ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดสตาร์ทของเรื่องทั้งหมดนี้กันเลยดีกว่า ย้อนกลับไปวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่สวนลุมพินี การวิ่งในวันนั้นเนี่ยนะครับไม่ใช่แค่การหาเสียงธรรมดาธรรมดาทั่วไป แต่มันคือการปักธงเชิงสัญลักษณ์ที่สำคัญมากๆ ให้กับนโยบายทั้งหมดของพรรคเพื่อไทยเลยก็ว่าได้ คือการเลือกสวนลุมพินีเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยนะครับ แต่มันคือการส่งสารที่ชัดเจนและทรงพลังมากๆ ว่านโยบายของพรรคเนี่ยจะเชื่อม สาม เรื่องสำคัญเข้าไว้ด้วยกัน นั่นก็คือเรื่องปากท้องเศรษฐกิจ เรื่องสุขภาพ และเรื่องสิ่งแวดล้อม ซึ่งนี่แหละครับ คือหัวใจหลักของแผนทั้งหมดที่ว่ามา แล้วทีนี้ไอ้กิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ที่ว่าเนี่ยมันจะมาแก้ปัญหาอะไรกันแน่ คือเรากำลังพูดถึงวิกฤตฝุ่น PM สองจุดห้า นะครับ ซึ่งมันมีต้นทุนที่แบบมหาศาลมาก แล้วต้องบอกเลยว่ามันกระทบเรามากกว่าแค่เรื่องสุขภาพเยอะเลยค่ะ หนึ่งจุดหก ล้านล้านบาทต่อปี ฟังไม่ผิดครับ นี่คือตัวเลขความเสียหายทางเศรษฐกิจที่มันน่าตกใจมากๆ จากปัญหาฝุ่นพิษ ถ้าให้เทียบภาพง่ายๆนะครับ มันคือเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี ทั้งประเทศเลยนะ ต้นทุนที่ว่าเนี่ยมันก็มาจากการเจ็บป่วย การที่คนต้องเสียชีวิตก่อนวัยอันควรนี่แหละค่ะ แล้วถ้าถามว่ามันกระทบสุขภาพเราโดยตรงขนาดไหน ข้อมูลนี่ชี้ชัดเลยนะคะว่า แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ของการเสียชีวิตในประเทศไทยเนี่ยมาจากกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือที่เราเรียกกันว่า เอ็น ซี ดี พวกโรคหัวใจ มะเร็ง โรคทางเดินหายใจต่างๆ แล้วเจ้าฝุ่น PM สองจุดห้า นี่แหละครับ คือตัวการสำคัญเลย ที่ทำให้โรคพวกนี้มันกำเริบแล้วก็รุนแรงขึ้น แปลว่าในแต่ละปีนะครับ มีคนไทยต้องเสียชีวิตจากโรคที่มันเกี่ยวข้องกับมลพิษทางอากาศเนี่ยมากกว่า สี่แสนคนเลยนะ นี่คือขนาดของวิกฤตด้านสาธารณสุขที่เรากำลังเผชิญหน้ากันอยู่จริง ๆ ครับ โอเค ในเมื่อปัญหามันใหญ่ขนาดนี้ แล้วจะแก้ยังไง เรามาดูที่เสาหลักต้นแรกของแผนนี้กันเลยดีกว่าครับ นั่นก็คือการปฏิวัติระบบขนส่งสาธารณะ เพื่อเข้าไปจัดการที่ต้นตอสำคัญของมลพิษเลย นั่นก็คือการจราจรครับ ทางออกที่เขาเสนอก็คือ เปลี่ยนจากระบบค่าโดยสารที่ทั้งแพงทั้งซับซ้อนในปัจจุบัน ให้กลายเป็นระบบที่ง่ายๆเลยทุกคนเข้าถึงได้ นั่นก็คือ รถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย แล้วก็รถเมล์แอร์ สิบ บาทตลอดสายเหมือนกัน เป้าหมายนี่ชัดเจนมากครับ คืออยากจะจูงใจให้คนเนี่ยจอดรถส่วนตัวไว้ที่บ้าน แล้วหันมาใช้บริการสาธารณะกันมากขึ้น แล้วคำถามคือมันจะได้ผลจริงเหรอ เขาคาดการณ์กันไว้นะคะว่าแค่นโยบายนี้อย่างเดียวเนี่ยจะดึงคนมาขึ้นรถไฟฟ้าเพิ่มได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ลองนึกภาพตามดูสิครับว่า ถ้าเป็นแบบนั้นจริง รถบนถนนจะหายไปเยอะขนาดไหน แล้วอากาศของเราจะดีขึ้นได้มากแค่ไหน แต่ว่าแค่ปรับระบบขนส่งอย่างเดียว มันอาจจะยังไม่พอครับ การเปลี่ยนแปลงระดับประเทศเนี่ย มันต้องมีรากฐานที่แข็งแรงมากๆ นั่นก็คือเสาหลักต้นที่ สอง ครับ กฎหมายที่จะทำให้ทุกอย่างที่ว่ามาเนี่ย มันเกิดขึ้นได้จริง แล้วหัวใจของกฎหมายฉบับนี้คืออะไร มันไม่ใช่แค่เรื่องการควบคุมมลพิษนะครับ แต่เป็นการประกาศเลยว่าอากาศสะอาดเนี่ยคือสิทธิขั้นพื้นฐานที่คนไทยทุกคนต้องรับ ตัวกฎหมายเนี่ยเขาวางกลไกสำคัญไว้ สี่ อย่างด้วยกันครับ หนึ่ง. คือรับรองสิทธิในอากาศสะอาด สอง. คือใช้หลักผู้ก่อมลพิษเป็นผู้จ่าย สาม. คือจัดการมลพิษข้ามแดน และ สี่ คือตั้งกองทุนอากาศสะอาดขึ้นมาจากค่าปรับต่างๆ ซึ่งหลักการที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ก็คือใครทำให้อากาศเสีย คนนั้นต้องเป็นคนจ่าย ซึ่งไอเดียนี้จะเปลี่ยนวิธีคิดเรื่องมลพิษในบ้านเราไปเลย แต่เส้นทางของกฎหมายฉบับนี้ มันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเลยนะครับ ตอนนี้เรียกได้ว่ากำลังแข่งกับเวลาแบบสุดๆเลย เพราะถึงแม้จะผ่านสภาล่างมาได้แล้วนะ แต่ตอนนี้กลับไปติดอยู่ที่วุฒิสภาครับ แล้วถ้าเกิดว่าไม่ผ่านภายใน deadline เนี่ย ทุกอย่างที่ทำมาอาจจะต้องกลับไปเริ่มนับหนึ่งใหม่ทั้งหมดเลย เอาล่ะครับ นอกจากเรื่องการขนส่งกับเรื่องกฎหมายแล้วเนี่ย มันยังมีอีกมิติหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือเสาหลักต้นที่ สาม ครับ การออกแบบเมืองขึ้นมาใหม่ เพื่อสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีต่อสุขภาพ และคุณภาพชีวิตของพวกเราทุกคน โครงการเรือธงของเขาก็คือสะพานเขียวครับ ที่จะเชื่อมสวนลุมพินีเข้ากับสวนเบญจกิติ แต่หัวใจสำคัญของมันจริง ๆ ไม่ได้มีแค่การเชื่อมสวนนะครับ แต่มันคือการใช้หลักที่เรียกว่า universal design หรือการออกแบบเพื่อทุกคน พูดง่าย ๆ ก็คือ ไม่ว่าจะเป็นเด็ก ผู้สูงอายุ หรือคนที่ต้องใช้รถเข็น ก็สามารถเข้าถึงพื้นที่สีเขียวนี้ได้อย่างสะดวกสบายและเท่าเทียมกันทุกคน แล้วการออกแบบเมืองมันก็ไม่ได้มีแค่เรื่องพื้นที่สีเขียวนะครับ แต่ยังรวมไปถึงการจัดระเบียบเศรษฐกิจฐานราก อย่างเรื่องสตรีทฟู้ดบ้านเราด้วย ผ่านโครงการที่เรียกว่า Hawker Center ที่จะมาช่วยให้ร้านค้าแผงลอยต่างๆ เนี่ยสะอาดขึ้น ถูกสุขลักษณะมากขึ้น แต่ที่สำคัญคือยังคงให้สิทธิผู้ค้ารายเดิมอยู่ นี่แหละครับคือการยกระดับคุณภาพชีวิต ไปพร้อมๆ กับการรักษาวัฒนธรรมสตรีทฟู้ดที่เป็นเอกลักษณ์ของเราเอาไว้ คือแผนทั้งหมดที่ว่ามานี้ ฟังดูดีมากเลยใช่ไหมครับ แต่คำถามคือในโลกของความเป็นจริงเนี่ยมันจะทำได้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ ตอนนี้เราลองมาขยายมุมมองไปดูภาพใหญ่ทั้งการเมืองกันบ้างดีกว่าครับ แล้วก็ไปดูอุปสรรคสำคัญสำคัญที่รออยู่ข้างหน้ากัน พอเรามาดูกันจะเห็นเลยว่าแต่ละพรรคการเมืองเนี่ยมีแนวทางที่ต่างกันชัดเจนมากเลยครับ อย่างเพื่อไทยจะเน้นให้รัฐเป็นผู้นำแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างใหญ่ ๆ ไปเลย ส่วนก้าวไกลจะเน้นการกระจายอำนาจให้ท้องถิ่นเป็นคนจัดการ ในขณะที่ภูมิใจไทยจะเน้นไปที่การให้แรงจูงใจกับรายบุคคล ซึ่งมันก็แสดงให้เห็นวิธีคิดในการแก้ปัญหาที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย แต่ไม่ว่าจะเป็นแนวทางของพรรคไหนนะครับ ทุกแผนเนี่ยต้องเจอกับ สอง อุปสรรคใหญ่เหมือนกัน ที่อาจจะทำให้ทุกอย่างล่มได้เลยนะ หนึ่ง คือเกมการเมืองครับ ว่าจะสามารถผลักดันกฎหมายสำคัญสำคัญให้ผ่านไปได้หรือเปล่า และ สอง คือเรื่องเงินครับ ว่าจะหามาจากไหนเพื่อมาอุดหนุนนโยบายเหล่านี้ในระยะยาว คำพูดนี้ผมว่าสรุปทุกอย่างได้ดีที่สุดเลยครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องการกำจัดฝุ่นนะ แต่มันคือการใช้วิกฤตครั้งนี้ ให้เป็นโอกาสในการปฏิรูปโครงสร้างของเมือง และกฎหมายทั้งระบบเลย เพื่อที่จะสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืนให้กับพวกเราทุกคน และสุดท้ายคำถามที่สำคัญที่สุดก็ย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นครับ ว่าวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ จะสามารถเอาชนะเกมการเมือง และข้อจำกัดเรื่องงบประมาณ เพื่อเปลี่ยนคำสัญญาที่ให้ไว้ในวันนั้น ให้กลายเป็นอากาศสะอาดที่พวกเราทุกคนหายใจได้จริง ๆ หรือเปล่า อนาคต ลมหายใจของพวกเราทุกคน ก็คงต้องติดตามดูกันต่อไปครับ